หนูเล็กก่อนบ่ายโพสต์ถึงคนขายไก่ค่ะ ลูกชายกินอะไรก็ต้องระวังหน่อยละค่ะ เพราะว่าน้องวินนั้นแพ้แป้งสาลี แต่ล่าสุดก็พลาดจนได้ เมื่อหนูเล็ก หรือที่รู้จักกันหนูเล็กก่อนบ่ายได้ไปซื้อไก่ทอดค่ะ เป็นเมนูสุดโปรดของลูกชายมาให้กิน แถมยังย้ำถามพนักงานว่ามีแป้งสาลีผสมอยู่ด้วยหรือไม่ ซึ่งพนักงานก็ยืนยันล่ะค่ะ เป็นมั่นเป็นเหมาะเลยบอกว่าไม่มี แต่พอลูกชายกินเข้าไปได้ไม่นานค่ะ ปรากฏว่าผื่นแดงก็ขึ้นเต็มตัว งานนี้คุณแม่ถึงกับหัวร้อน โพสต์รูปลูกชายที่มีผื่นขึ้นเต็มตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า น้องวินชอบกินน่องไก่ทอดมากๆ ทุกครั้งถ้าจะซื้อกินก็ต้องถามย้ำและซ้ำหลายรอบว่าไม่มีส่วนผสมของแป้งสาลีใช่ไหม แต่ครั้งนี้เกิดจากพนักงานขายพูดด้วยความมั่นใจทุกรอบว่าไม่มีแป้งสาลี แม่เลยกล้าให้ลูกกิน ผ่านไป 20 นาทีเท่านั้นแหละค่ะ เป็นแบบนี้เลยจ้า ต่อไปจะกินไก่แค่ของป้าจูนคนเดียว และแม่จะฝึกทอดให้อร่อยเหมือนของป้าจูนเองนะ แฮชแท็กเก็บไว้ให้น้องวินดู